ดีค่ะ เอจังค่ะ
สวัสดีครับตากะครับ
เจจังค่ะ
ครับ
Omiyage JAPAN ですวันนี้ดีใจมากๆเลยทากะพาเอจังกับนัตโตะมาเลี้ยงข้าวนะคะโดยที่ทากะบอกว่าได้อูอืมอืม
Yes คงอาทิตย์ที่แล้ว
เออนะ น้องมารวยก็เลย
โอ้ย
เย
ข้าม้ไปこんにちは。予約してた宮川です。お願いします。
にちはやだ。
初めてですかね。
初めてです。
ああ、どうもありがとうございます。
はい。
どちらからですか、今日は。
えっと、京都です。
京都。ありがとうございます。ワンちゃんの向きはに箇所あるんですよ。
あ、はい。
で、これ呼びに押したらにかいってなるんで。
わかりました。ナトちゃんมาร้าน焼肉วันนี้ครับ
一応、あの、
はい。
今はお客さんの後はテラス予約入ってないんですけど、
はい。あ、はい。
週末となるんで、もしかしたら、あの、ご希望される方いたら、にじかん制になるんで、
はい。あ、はい。わかりました。あ、はい。しちじまで。
その時、その時だけお願いします。
わかりました。はい。とライスの中をふたつと、
中央ふたつ。
はい。塩タン、
塩タン、
はい。カルビ一人前と、
カル
あと、ロースも一人前。
ロース、
焼き野菜盛り。
焼き野菜。
はい。
はい、ありがとうございます。
นัตโตะจังวะ
なとちゃん、あ、そうか。あ、また後で言います。はい。
あ、はい。
<laughs>
おい、น่าอร่อยมากจัง
เออสั่งอาหารให้นัตโตะจังด้วย
โอเคครับ
อืม
มีเมนูเยอะ
อืม
เนื้อย่างหมูย่างไก่ย่าง
อืม
สลัดไส้กรอกข้าว
หิวมากตอนนี้คือเราข้ามอาหารกลางวันไปเลยนะเนี่ย
<laughs>
เป็นเซตก็มีดูสิ
อ่ะร้านจีกลางวัง
อืมน่าอร่อยมาก
ก็ดี ข้างดี
คนไม่กินเนื้อไก่อะไรก็มีนะคะ เนาะ
ดีครับดีครับ
อืม
อืม
มามาเออ
นาโตนาโตนะ
นาโตรอก่อนนาโตรอก่อนนะแต่นี่
อ่ะはいありがとうございます
อื มลิ้น
นี่สำหรับสองกล่อง
อ่า
อืมอันนี้เป็นตัวงอกเนาะいただきます
อืม
うまそうอืมเค็มดีรสชาติหอมหวานอืมเค็มหวานรวมนัตโตน่าอร่อยไหม <laughs> โรสคารุบินะครับแล้วก็ผักเอ่อข้าวสวยเนาะじゃあいただきます
อืมให้
มะนาวนะ
อืม
うまっ。納豆ことな。
เอาไหม
うわ、おるか。
สั่งให้นัดจังแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นัดจังรอแป๊บนึง เพราะว่าเนื้อคนมันมีซอสก็เลย
うんうんうん。
เดี๋ยวรอก่อนนะ นี่จะผักนัดจังกินได้
はい。ได้ได้ได้
ฟักทองกับอ่าฟักทองกับแครอทสุนัขดีนะ เดี๋ยวจะ
อืม
ให้นัตโตกินแครอทกับฟักทองด้วยนะ นัดจัง นัดจังหิวเลยแม่สั่งให้แล้วนะจังก็หิวหิวหิว
はい。
โซดา
ワン、こっちはワンちゃんの。
あ、はい、ありがとうございます。
โอ้โหเห็นไหมโอ้โห
はい。
ありがとうございます
ありがとうございます。はい。
นี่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 อันนี้ของเอกับทากะใช่ไหม
ใช่
นี่
この後。うわー、いや、めっちゃ。
ของนัดจังไม่มีซอสอะไรเลยนะคะ
うん。
นัตโตะกินเนื้อได้นะ แล้วพี่เขาก็ให้จานกับกรรไกรตัดเนื้อให้นัดจังด้วย
ใช่
โอ้โหนัดจัง
なっちゃんよかったやん。
ไหน
やった。
นัดจังนัดจังก็กินเลยเหรอโอ้โหมาเตนะโอ้นั่งลงนั่งลงนัดจังโอสวัสดีโอสวัสดี
はい、タカ、はいのや。お座り。
เออ
はい。はい、行くで。えい、さん、に、いち。はい、なと。もしもし。
<laughs> มาเตนะย่างให้ย่างให้เดี๋ยวใส่ข้าวด้วย
โอ้เมรักน้องมากจังโอ้ยเอจังมีข้าวจัง
เอาแม่ ของหมา
โอ
แล้วจะกินข้าวได้บางครั้งให้ไง
้ กินได้
กิน
นี่ครับ
ข้าวเดี๋ยวข้าวด้วย เลยเหรอ
<laughs>
นี่ของนัตโตะได้แล้วนะคะทุกคน ของนัตโตะก็จานละเจ็ดร้อยเยนสองร้อยบาทนะ เนื้อนัตโตะจังนะ
เอ๊สองร้อยบาท
อืม
เนื้อนาโตโอ
พออูเบอ้ร์อ่ะ
ย
ให้นัตโตะจังอ่ะ
นาโต
ด้วยนะ โอ้แลบลิ้นแลบลิ้น
น่าจะมาเจอเดี๋ยวสวัสดีします
อ่าไม่ให้ไม่หันเล็ก
よし。
ๆโอ้เนื้อเลยโอ้
うまいか。
กินแรงจัง
おいしいかも。
เหลืออีกสามชิ้นเดี๋ยวแม่ย่างให้ใหม่
こんな、うん。こんなおいしいなんて、かも見て。
เนาะถ้าทางจะชอบนะคะ นี่ของนัดจัง เป็นฟักทองด้วยมีอีกย่างอยู่ย่างอยู่
うん。あ、ローコン、ローコン。 <laughs>
ลูกค้าหนีแล้วรอนาน
ルカことな。
หิว รอรอรอนี่เนี่ยของนัตโตสองอันนี้เนี่ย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 
เอจัง
อืม
อร่อยไหมครับ
ว้าวเลย
วันนี้ที่จอดรถต้องข้ามนี้ครับนี่เลย
ฟรีฟรีนะ
ขับรถจากบ้านประมาณสองชั่วโมง
<laughs>
เพื่อมากินอันนี้
Kyoto ไม่มีร้านหมาเนี่ยชินิคุ
ยากินิคุไม่มีไม่มี
ทำ
อะไรอะฟักทอง
ฟักทอง
ว้าวเลยนาโตก็บ็อกซ์
<laughs>
これでケロได้ไหม
ได้ไหมให้นัดจังไหมของนัดจังไหม
อ่าได้ได้ได้ อ่านะจ๊ะนะจ๊ะ มีความสุขจัง
<laughs>
เอ๊ะจัง
อืม
พรุ่งนี้จะเป็นสิบเดือนไหม
สิบเดือนเต็ม
พรุ่งนี้ใช่ไหม
จะวันเกิดอะอีกสองเดือนนะโต
อ่า นาโตอินดีด้วยนะสิบเดือน
วันเกิดนะโตกินอะไรดี
<laughs> นาโตนะเอาเข้าเพิ่ม
สามสี่จานแล้ว
เออ สี่จานแล้ว
เขามีเนื้อสี่
よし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 おいしいっておいしいって
จ้า อร่อย อือหือ ทำอะไร
อ่ะ
ทำอะไรเห็นนะ
อยากสั่งรอบสอง
พักอะ
<laughs>
<laughs> มารอบหนึ่งหมดแล้ว
อยากกินซุปเกาหลีไหม
เอจะเอาซุปเกาหลีได้ไหม
อืมถ้าอยากกินเส้นเอง
อ่าหวานหวานนะ
มาแล้วมาหวาน มาหวานคนนะโตほらเอ๊ะจังเอ๊ะจังก็กินไหมฮันนี่จ้ะ
อืม
กินไหมไอ้นะโตมาหวาน รอก่อนนะ
เออ
นะจ๊ะไอ้รอบสองคำไป เดี๋ยวไม่ใจสาเกะ
อืม
ちゃんこれご飯なちゃんご飯やこれなちゃんなちゃんあらまえちゃん
อืม
ข้าวต้มเกาหลีมาครับ
อืมโออิชิโซ
โอ้ยสวยねข้าวต้มเกาหลี
ทำแม่รุยทำแม่รุย
โอ้ยタカタカごอยากตามเอちゃんあ、เอちゃんดึกแล้วหน้าสว่าง
อ้าวเหรอ
อืม อ่าตอนนี้ดีอยู่ดีอยู่
เอา สวยใช่ไหม
สวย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  ระวังนะระวัง โอ้ยเอちゃんสีสวยสวยอยู่จังตอนนี้ ภาพแบบ
ฟ้าสว่างใช่ไหม
เออ
อืมโออิชิ
โออิชิ あ、よかったです。
อืม ใช่ให้ทากาชิม
あ、มีเนื้อด้วย
โอ้ยหนีบมือ
โอ้ あなた
<laughs> งับมือไอ้จัง นี
โอ่้ย น่าอร่อยมากครับありがとうโอ้すごいすごいเส้นแล้วก็ซุปเย็นใช่ไหม
อืม
กิมจิแตงกวาต้นหอมแล้วก็มีน้ำเค็มด้วย
เออชอบไหม
อืม โอ้ดีมาก
อืม
โอ้ยเกาหลีสุดยอด
อืม
อืม
おいしい
อืม
なっちゃんは
อืมなっちゃんも美味しい。なっちゃんうまい。
อุ้ยอุ้ยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วยัง
กลับยังกลับยังกลับ
โอ้ดูวิวดูวิวข้างนอก
はい、ごちそうさまでした。
ฮาย
もうね、お腹いっぱい。
เออ
อิ่มแล้วครับ
โอเค
อืมวันนี้กินอะไรบ้างนะเนื้อย่างใช่ไหมเออแล้วก็เส้นเกาหลีกับข้าวซุปเกาหลีข้าวสวยกินโค้กจินใจแล้วก็ถั่วงอกเท่าไหร่นะ
อืม เนาะ
すいません。お会計お願いします。
อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่า
โอ้ยกลัวมากจ้ะ
พอหรือเปล่า
これでお願いします。はい。
มา เท่าไหร่เท่าไหร่
ข้าวปังยี่สิบห้า
เอ้ยไม่ไม่เกินไม่เกิน
ข้าวปังやろ
อืม
オッケーオッケーオッケーไม่เกินหมื่นห้า
<laughs>
ใช่แต่รู้สึกว่ากินแค่ห้าหกปังเผาใช่ไหมตกลงข้าวปัง
เออ อ๋อ
ข้าวปังก็คือสองพันห้าร้อยบาทครับ
อ่า
แต่นัตโตข้าวได้พิเศษ
อ่า
โอเคแล้วครับ
เนาะ
พอใจแล้วพอใจแล้ว
อาริกาโต
อืมยังถูกนะ
ขอบคุณนะทากาอาริกาโตโกไซมัส
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุเรชิเดสอาริกาโต
อาทิตย์หน้าก็ทำอีกครับ
อาริกาโต
はい
はい
うん。あ、
ให้
あ、ありがとうございます。
โอ้ยให้ขนมด้วย
あ、はい。
อะไรมา
はい、ありがとうございます。
เนี่ยอันนี้มันของเอา
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
อาเมะดีกว่า
อาเมะ
เขาเรียกว่าโคล่าใช่ไหม
อืม
อาเมะเปล่า
แคนดี้ <laughs> นัตโตちゃん食べられへんのじゃあこれで。
เอจังโคเรอ่ะ
はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。
はいありがとうございます。เอ้ยน่าจะอดกินลุยน่าจะอดกินเลยไปงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะ
ครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาริกาโต
สวัสดีครับ ありがとうบ๊ายบาย。